สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับผม ที่เข้ามารับชมครืนพรานหนุ่มน้อยนะครับ มื้อนี้ครืนพรานหนุ่มน้อยก็มีขึ้นมา รีวิวก่อนส่งนะครับ ผมมาอธิบายรายละเอียดให้เบิ่งก่อนส่ง ว่าแต่ละชุดเล่นจั่งใด ใช้งานจั่งใด นะครับ แต่ละอย่างมันเล่นคือกันบ่จั่งใดก็สิอธิบายให้ฟังนะครับผม ก่อนอื่น ต้องอธิบายครืนบ่วง5 นิ้วเนาะสามชุดนี่ สามชุดนี้ต่างแค่จำนวนหลักเนาะครับผม ทั้งสามชุดรูปแบบเดียวกันหมดเลยครับผมเอ็นเบอร์90ปอนด์ ต่อไป PE ห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัติ ความยาวของหลัก 6 นิ้วครึ่งจากหัวหลักลงมาปลายหลักนี่ครับ 6 นิ้วครึ่งหลักสแตนเลส 2.4 มิลนะครับผม การใช้งานก็คือ ใส่เล่นตั้งแต่นกไก่นาขึ้นไปนะครับ หรือว่าใช้เล่นตั้งแต่นกกวักนกอีลุ่ม นกกระปูด นกกระยางขาว ไก่ป่านะครับผม <coughs> ถ้าเกิดว่าเกินไก่ป่าขึ้นไปแล้วมันค่อนข้างที่จะสึกหรอนะครับผมเสียหายไว้ว่าง่ายๆซะ มาเบิ่งชุดแรกก่อนครับ ชุดแรกเนาะ กล้องมันจะโฟกัสสำใดบ่รู้นะครับเพราะว่าแสงหน้าต่างผมเปิดเนาะครับผม อันนี้คือหลักเลส นะครับ หลักเลส 2.4 มิลนะครับผมมีความแข็งแรงนะครับ ถ้า 2.4 มิลนี่ถ้าเกิดว่ายาวเกิน 8 นิ้วไปแล้วอ่อนครับผมอ่อนทันที บ่มีความแข็งแรงนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องตัดให้ได้ระยะนะครับผมคำนวณให้ได้การพันหลักนะครับผม จากปลายหลักแหลมนี่มาหาเสือกโยงหลักนี่ครับปักลงพอนี่คือว่า ระยะตั้งตรงนะครับผมตั้งตรงนี่คือว่าพอดีแต่ส่วนใหญ่จะปักเอียงกันนะครับผม อย่างสี่ ห่างพื้นจังไดพอดีครับนิ้วสี่ลอดได้พอดี หรือว่านิ้วก้อยลอดได้พอดีนะครับ วงล่างเด้อครับผม ลอดได้พอดี มันสี แบบว่าไก่มันบ่ได้ยกขาสูงกว่านั้นนะครับ ผมไก่มันขาต่ำเนาะครับผม เอ็น90ปอนด์นะครับ สีน้ำตาลปานกลางนะครับผมเนี่ย อันนี้ร่างเก็บสาม ชุดนี่บ่ได้ย้อมสีนะครับผม เป็นสีขาวไปบ่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ผมร่างเก็บ สีนี้นะครับสำหรับสีขาวเนี่ยนะครับ ผมใส่ไปพักหนึ่งกับสีขุ่นแล้วครับ ห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัตินะครับผม นี่นะ สำหรับการใส่เลนไก่นะครับ ผมล้อมตัวผู้ล้อมตัวเมียได้ ดักทางได้นะครับ ผมใส่จับไก่ต้มก็ได้นะครับ ผม ไก่ตัวใดคัดบ่ผ่านก็จับมาต้มได้ครับ ผม นี่แหละ สำหรับครืนพรานหนุ่มน้อยนะครับ ผมที่ว่าออกแบบมาให้ครบจบในชุดเดียวนะครับ ผม การล้อมตัวผู้นี่การใช้ล้อมตัวผู้เนี่ยมันสิมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวนะครับผม คือเวลาไก่มันติดแล้วมันบ่ดิ้นเนาะครับผมมันบ่คือคลื่นตีใหญ่คลื่นตีใหญ่เวลามันตีเข้าเนี่ย มันสิ หัดคอหัดขามันสิดิ้นทันทีนะครับแต่อันนี้ที่ยังบ่ดิ้นเนาะครับผม ถามว่า ทันทีที่เข้ามาในวงคลื่นเนี่ยคลื่นบ่วงบ่เกิน5 นิ้วนี่ติดแล้วครับผมแต่ว่าสิตีต่อหรือว่าสิดิ้นอยู่ที่ว่าลักษณะ หรือว่า อาการของไก่ที่ถือยังหัดขาถือ คลื่นรัดขาแล้วรู้ตัวยังสิดิ้นนะครับผม ส่วนนี้ <coughs> 36 หลักนะครับผม36 หลัก อันนี้ก็36 หลักคือกันครับผมสเต็ปเดียวกัน ทั้งสองชุดนี้เจ้าเดียวนะครับ <coughs> ทั้งสองชุดนี้เจ้าเดียว ส่วนชุดนี้อีกเจ้าหนึ่งมันสั่งมานะครับผมเป็น31 หลักนะครับผม31 หลักคือกันครับผมการใช้งานอธิบายไปแล้ว สามชุดนี้การใช้งานคือกันหมดเลย ทั้งสามชุดนี้ใช้งานง่ายๆนะครับผมจบในชุดเดียว อยากไปต่อนกก็ไปต่ออยากไปต่อไก่ก็ไปต่อบ่ต้องไปแล่นหาแบบว่าอันนี้คือไก่อันนี้คือนกนะครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นใช้งานรวมมันก็สิสึกหรอเร็วแหน่จักหน่อยนึงนะครับผมแต่ก็คุ้มเฮานั่นแหละว่าง่ายๆ เสียเงินเทื่อนึงเล่นได้ครบจบในชุดเดียวนะครับผม อธิบายนะครับ36 หลักราคา699รวมส่งนะครับสองชุดนี้36 หลักอันนี้31 หลักราคา599รวมส่งนะครับผมอันนี้ เก็บปลายทางนะครับผมบ่มีมัดจำบ่มีโอนก่อนนะครับถ้าบ่เคยซื้อขายนำกันมาก่อนหรือว่าบ่ได้รู้จักกันผมสิบ่รับมัดจำบ่รับโอนนะครับผมเก็บปลายทางอย่างเดียว สำหรับช่องทางการติดต่อก็คือ เบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอนะครับผมติดต่อเข้ามา วันนี้มาเบิ่ง คลื่นตีนะครับผม นี่นะครับ คลื่นตีบ่วง7 นิ้ว ผมอธิบายไปทุกคลิปนะครับผมรายละเอียดต้องอธิบายทุกคลิปเพื่อผู้รับชมเพิ่นได้รับชมใหม่เพิ่นก็ได้เข้าใจนะครับ ความยาวของหลักนะครับผม จากปลายแหลมมาหาหัวหลักนี่ 11 นิ้วนะครับผมหลักเลท3 มิล 3.0 นะครับผมมีความแข็งแรงนะครับ เกรดตัวนี้เป็นเกรด201ผสมเหล็กนะครับเป็นสนิมบ่เป็นครับผมเป็นแน่นอนแต่ว่าสิเป็นง่ายบ่เป็นง่ายครับเพราะว่า มันมีเนื้อเลสหลายกว่าเหล็กนะครับสาเหตุที่มีเนื้อเหล็กเข้ามาเพื่อเอาความแข็งแรงนะครับผม ส่วนเอ็นเป็นเอ็น150 ปอนด์นะครับผมวันนี้150 ปอนด์ ขนาดบ่วงนะครับ7 นิ้วต่อไป PE สีน้ำตาลนะครับผม สีน้ำตาลย้อมเองนะครับ PE ย้อมเองเด้ บ่ได้สั่งสีมานะครับผมเอามาย้อมเอง นะครับผมการต่อปลายนะครับผม ปมเล็กๆสั้นๆนะครับผม บ่รู้ว่ากล้องโฟกัสบ่ นี่นะครับ ปมเล็กๆสั้นๆนะครับผม ห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัตินะครับผม จำนวน 15 หลัก 30 บ่วง ราคา 899 รวมส่งเก็บปลายทางนะครับผม นี่นะครับผม ส่วนลังเก็บออกแบบมาสำหรับครืนตีโดยตรง ไม่มีขายทั่วไปเด้อครับผม บ่ได้มีขายทั่วไป เพราะว่ามันก็สร้างยากแหน่จักหน่อยเนาะ แต่ว่าวัสดุมันก็ใส่ของที่มันใหญ่ขึ้นมานะครับ อย่างเช่นขอบเนี่ย เบอร์ 400 ตัวถัก 150 ปอนด์ เย็บขอบด้วยทราย PE นะครับผม ใส่จนลืมกันครับผม ครืนพังหาชุดแต่ลังเก็บยังใส่ได้คือเก่าครับ ถ้าเอามาใส่กับครืนน้อยนะครับผม มันสิม้วนได้สองรอบเลย มันสิเป็นสวยงามอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สำหรับครืนตีเนาะครับผม ถ้าผู้ใดมักแบบใด เล่นแบบใด โทรมาปรึกษาได้ครับ หรือว่าครืนที่ท่านใช้งานอยู่มันประสิทธิภาพน้อย โทรมาปรึกษาครับผม ผมก็สิให้รายละเอียด สอบถามว่าเป็นจั่งใดจั่งใดแล้ว ถ้าเกิดว่าดัดแปลงแล้ว ผมแนะนำดัดแปลงแล้วมันบ่ได้ผล สั่งใหม่ซะครับ ง่ายๆครับผม อันนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลองดัดแปลงเบิ่งก่อนครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาได้ดัดแปลงเบิ่งแล้วมันบ่ได้ผล มันก็ยังคือเก่าอยู่ แสดงว่าครืนตัวนั้นถูกออกแบบมาจั่งซั้นเนาะครับผม สำหรับมือใหม่นี่ <coughs> การสั่งครืนเนาะ ผมแนะนำเด้อ สิสั่งเจ้าใดก็อย่าครับ แนะนำให้โทรปรึกษาครับผม สิดีที่สุด ท่านสิได้ครืนที่มีประสิทธิภาพดีที่สุด ว่าครืนใช้เล่นนั่นเล่นนี่ได้บ่ ใช้งานจั่งใด โทรปรึกษาช่างเพิ่นเลยครับผม ผู้เฮ็ดค่ายนั่นค่ายนี่ก็โทรปรึกษาเพิ่นได้ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นก็ต้องให้คำตอบเฮาคือเก่าครับผม เพราะฉะนั้นเฮาเป็นผู้บริโภค เฮามีสิทธิ์ที่สิสอบถามรายละเอียดต่างๆได้เนาะครับผม อย่างผม ผมก็มาอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับผม ว่าใช้งานจั่งใด เล่นจั่งใดเนาะครับผม นั่นล่ะครับผม มือใหม่มือเก่าก็โทรมาสอบถามกันได้ โทรมาคุยกันได้นะครับผม การใช้งานจั่งใด หรือว่าสิเล่นจั่งใด มือใหม่สิถือจักชุด ผมก็ให้คำแนะนำเนาะครับผม ให้เล่นจากน้อยค่อยไปเอาหลายนะครับ เพราะว่าเฮาสภาพพื้นที่แต่ละหม่องบ่คือกัน ไก่เข้าแต่ละพื้นที่บ่คือกันนะครับผม บางหม่องไก่เข้าฝูงเป็นส่วนหลายนะครับ บางหม่องไก่เข้าไว บางหม่องไก่เข้าช้า เข้าบ่ฮอดโตก็ต้องใช้ครืนหลายขึ้นมาอีกจั่งซี้นะครับผม นั่นแหละครับผม ฝากเลยนะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม อันนี้คือพรานหนุ่มน้อยก็มารีวิวให้เบิ่งส่ำนี้นะครับ ก็สิได้ทำการแพ็คของแล้วไปส่งให้เพิ่นมื้อนี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ